<laughs> คนเว้าบ่เป็นก็มีแต่กรีดเอา อ่ะ หนึ่ง นับหนึ่งหน่อยเร็ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอา ห้าคือเป็นสี่ขวดเก่า หก เจ็ด เอา อันเก่าอีกแล้ว เจ็ด แปด เก้า โอ้ ได้เป็นร้อยหมดแล้ว 10 11 11 อยู่ไส 12 13 14 15 เอา 15 อยู่ไส 16 16 อยู่ไส แม่นอยู่นี่ปะ เนี่ย 16 เอาสิอ่านหนังสือแล้วบ่บัดเนี่ย เอา อ่าน อ่าน กอเอ๋ยกอไก่ เขาไข่ในเล้า บ่ เขาว่าจั่งใด A B C D โอ้ย แม่ก็จำได้ส่ำนี้แล้ว ลูก โอ้ ลูกจะเปิดให้อ่าน อ่านให้ฟังเอง หั้นเด หนึ่ง เอา หนึ่งอยู่ไส ว้า วันนี้อากาศดีจังเลย อากาศดีจังเลย เย็นมาก นอนเว็น เอาอ่านให้แม่ฟังนะ ตุ๊ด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 